สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้เราร้านสมหวังอยู่กันที่บริเวณริมแม่น้ำมูล เขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติท่าช้าง จังหวัดนครราชสีมาครับ ร้านสมหวังต้องขอขอบคุณเฮียบรรหาร ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเสมอมานะครับ วันนี้ใช้ท่อแรงดันหน้าแปด ตัวนี้ยาว สิบสอง เมตรนะครับ ส่งน้ำขึ้นเนิน เนินนี้ยาว เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ วันนี้ต้นกำลังใช้รถกระบะนะครับ เป็นโตโยต้า ต่อเพลาปั่นท้ายนะครับ ระยะขึ้นเนินนี้ เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ไปดูด้านบนกันครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ ร้านสมหวังต้องขอบคุณเฮียไพศาล เฮียบรรหาร พร้อมที่ซอฮุง ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวัง ขอบคุณครับ